สวัสดีจ้า มาเด้อจ้าวันนี้ ได้ปลาขาวมูลมาจากบ้าน คุณยายฝากมาให้ยายขาวฝากมาให้จะมาทอดเด้อจ้ะ เนี่ยจะมาทอดกินแล้วนี่ แม่น้ำจะมาทอด ปลาขาว ได้มาจากมูล อืม อืมเลย อุ้ยอันนี้ปลาอะไรเนาะปลากระทงเหงบ้อง โอ้ยแซ่บๆเลยแหละเนี่ย อืม นี่เลยจ้าเนี่ย นี่จ้ะ โอ้ย น่ากินบ่จ้ะ ทอดปลา อะไรลูก อะไรคะ
แม่จ๋ามัดผมร่วงให้หน่อย
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ทำกับข้าวแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวคุณแม่ทอดปลาก่อน
แม่เราเห็นใช่ไหม
อืมแม่ทอดปลาไงลูก
เราดูในกล้องนี้ได้ไหม
ได้ไปเล่นกับน้องไปลูกไป
ปลาอะไรอ่ะ
อืม
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาขาวลูก
และปลาทูล่ะ
ปลาทูแม่ทอดแล้ว
ดูไหม
ทอดปลาทูให้เด็กๆแล้วด้วยจ้า ไปคนเจ็บไปเล่นกับน้องไป
เราอยากไปเล่นนะด้วย
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่ทำกับข้าวเสร็จแม่ไปอันนี้ให้ได้ลูกเด้อ ทอดบ่เยอะด้วยจ้าเพราะว่าทอดเด็กๆทำโอ แม่น้ำทอดกิน ปลานี่ก็อร่อยแต่ก้างเยอะ อืมหอมเลย น้องกลับบ้าน น้องไปบ้านแห อยู่ใส่มองนู่นนี่ได้มาได้มาจากมูล ปลามูลอร่อยเลยเนี่ย ปลามูลอร่อย มีทั้งปลาขาวทั้งปลาสุกหน่อย เนี่ยปลาขาวมั่งสองตัวนะ พาน้องเล่นดีๆนะคะ ต้องให้กรอบๆเล็กน้อยถึงอร่อย ได้ไอ้กินคำเนาะจ้า ทางนี้ทอดปลาทูให้ลูกแล้วก็ทอดปลาขาวกิน เพราะว่าเด็กหน่อยแต่บ่ค่อยชอบกินเท่าไรกลางมันเยอะ แล้วก็มีข้าวทอด บอกกล้าทอดไฟแรงยานไหน เดี๋ยวจักหน่อยก็พลิก ให้เขากรอบๆจักหน่อย อืม พลิกไปเลยจ้าเหลืองได้ทีละ เริ่มเหลืองแล้ว พลิกกัน เดี๋ยวหัวขาด โอ้ อืม กำลังเหลืองเลยจ้ะ เหลืองก็ด้วยจ้ะแต่กล่องมันจะเป็นแบบ สีคือแบบยังไงแต่ว่าปลาน่ะเหลือง อู้หอมค่ะ หอมคักจ้ะ ยุงจะเข้านะลูกยุงจะเข้านะ เดี๋ยวไปทอดพรุ่งนี้เช้าด้วย เดี๋ยวกินกับพริกผงเย็นเนี่ย โอ้ยหอม คุณแม่หิวข้าว หอมมาก เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะพอจ้ะเพราะเอ็งพริกไว้แล้วแป๊บเดียวก็กรอบ บ่ต้องกรอบมาก เอาแค่สุกพออันนี้พอ กรอบเดี๋ยวแข็งกินบ่อร่อย กินข้าวข้าวสวย ใกล้ละ อีกหน่อยนึง อีกสักสองนาที โอ้กระเด็น <laughs> ใกล้สุกแล้วจ้า ใกล้ได้ที่ละ ใกล้ได้ที่ละ ไม่นานจะตักใส่จาน สุกละ แต่แม่นางดูสุกยัง บอแข็งมากค่ะ แข็งมากบออร่อย อืมใกล้ได้ที่ละจ้า อืมได้ที่ละจ้าป้าลุง ทอดปลาทูให้เด็กๆด้วยตัวหนึ่ง สุกได้ที่แล้วจ้าเนี่ย นี่จ้า ป้าลุงเห็นบ่จ้า ปลาขาวมูนทอดปลาทูให้เด็กๆ น่ากินบ่จ้า เห็นบ่เนี่ย สุกแล้วจ้า ได้ที่แล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า มาทำกับข้าวทอดปลาขาว น้องชายได้มาฝากจากบ้าน ปลาน้ำมูลเลยเด้อจ้า อร่อย สวัสดีจ้า น่ากินบ่จ้า